คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกมหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับ เป็นเกมอยู่ค่ายโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งตามภาษาอังกฤษนี้เลยนะ Welcome to อะไรสักอย่างนะครับทุกคนผมเองก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ <laughs> ก็ตามนี้เลยเนาะอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นะ ก็เอาทุนมา เก้าร้อย นะเกมนี้เขาบอกว่ามันซื้อแพงนะครับทุกคน ก็มาดูนะ bet สามซื้อเท่าไหร่ โอ้โห แปดร้อยครับทุกคน เกือบซื้อไม่ได้นะ จัดไป โอ้โห แพงจริงครับเนี่ย ผมเองก็ไม่เชื่อนะครับ เลยต้องมาเล่นเองนะ ก็ bet สามซื้อแปดร้อยกว่าเกือบเก้าร้อยทุกคน เราเอามาเก้าร้อยอ่ะ เกือบซื้อไม่ได้นะครับเนี่ย อันนี้เข้าอยู่แล้วนะครับ โอเค เปิดสี่ feature เรียบร้อยครับทุกคนเข้า free spin แล้วนะครับห้า free spin เนาะ แต่ถ้าแตกคือแตกหนักนะครับ เกมนี้ bet น้อยก็แตกหนักได้นะ เพราะว่าโหถึงซื้อเยอะๆนี่ ซื้อแพงแต่คุ้มอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่แตกก็คือมัน มัน มันยังไงอะมันยังไงมันก็ไม่เกลือมากนะครับ เกมเนี้ย ยังไงมันได้หน้าลายอยู่แล้ว ผมเองก็มาเล่นครั้งแรกนะครับ ได้แต่ดูเขามาเล่นกันมานะ โอเค มีต่อ แล้วก็บึบก็ให้มีต่อครับ ได้แกะแล้วก็คิวไม่มานะ ช่องสามกับสี่คิวเปลี่ยนเป็นแกะนะครับทุกคน โอเคได้อยู่นะ เอ้าไม่ได้ <laughs> มันเป็นหมูนี่เองช่องสามรอบที่สี่แล้วครับทุกคน น่าจะน่าจะเจ็บอยู่นะ แต่เจ็บไม่เยอะนะครับ super win ไปดีดอกนี้ เจ็ดสิบหก รอบสุดท้ายและท้ายสุดแล้วครับทุกคน แกะนะ ได้คิวด้วย โอ้โห รอบนี้ จะจบไปที่เท่าไหร่ครับเนี่ยห้าร้อยอ่ะ มีต่อ เคมาหรือเปล่า ช่องแรก ไม่มาจบแล้วครับทุกคน ก็เจ็บไปอยู่ประมาณสามร้อยกว่านะครับทุกคน เพราะว่าเราซื้อไปแปดร้อยเกือบเก้าร้อยเลยนะ สงสัยจะต้องปั่นเองนั่นแหละห้าร้อยสามสิบหกนะครับ จบไป ซื้อ bet เอ้ยปั่น bet อะไร bet เก้าเหรอ ปั่นลองปั่นดูนะทุกคน ผมเองก็ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> โอ้ซื้อแพงจัดเลยเกมนี้ จะรอดไหมครับเนี่ย bet เก้านี่เป็น bet ที่ Tomorrow เองชอบอยู่แล้วนะครับ โอ้โห หน้าลายไม่เข้าเลยทุกคน โอ้โห ไหลยาวๆเลยครับ จังหวะนี้ ต้องสลับเล่นอะไรบ้างแล้วเนี่ย มี มีนี่ไหมอะ โทโบไม่มีเนาะ โอเคได้เป็ด อีกรอบนึง อื้อหือ แกะไม่มาช่องแรก อ่ะ ว่าไง อีกรอบนึง ก็ยังไม่มานะครับทุกคน มันต้องบล็อกละสอง combo เนาะ รวมแล้วก็ต้องประมาณ แปด combo ถึงจะเข้า free spin นะครับ เกมนี้ เหมือนเกม Attack Bonanza ของค่าย พี พี นั่นแหละครับทุกคน แต่ก็น่าจะมีคนเล่นเยอะอยู่แล้วเนาะเกมนี้ ผมเองอ่ะมาเพิ่งมาเล่นตามหลังเนี่ย <laughs> คือมาเพิ่งมาเล่นนะครับ เกม อ่า เป็นเกมแรกเลย เอ่อ ครั้งแรกไม่ใช่เกมแรกนะครับ เป็นครั้งแรก โห เหลือสามร้อยแล้วครับทุกคน มาปั่น auto บ้างดีกว่า เอ้า ค้างเฉย โบนัสแตกหรือเปล่าเนี่ย ใครแตกแกนหรือเปล่า แกนตอนนี้สามแสนนะครับ โอเค เล่นต่อได้ โอ้ ได้เค แล้วก็มีต่อหรือเปล่า ตุลบก็ให้ไม่มา เหลือสามร้อยแล้วนะเนี่ย สองร้อยแล้วครับ น่าจะแย่นะครับทุกคน อื้อหือ เคไม่มา แกะ เคมาช่องแรก ไม่มาครับทุกคน คิวมาแทน ผมว่าต้องเพิ่มเบ็ดแล้วแหละ เบ็ดสิบสองแล้วกัน ไปครับ ลุย วัดไปเลยนะ ตัดสินใจเพิ่ม คือบางทีอ่ะ ถ้าเราไปกลัวอยู่อ่ะ ถ้ามันเข้าหน้าลายขึ้นมาเนี่ย มันก็น่าเสียดายนะครับทุกคน โอ้โห เหลือร้อยห้าสิบ แต่เราไม่น่าจะเพิ่มอีกแล้วนะ เพราะว่าอันนี้ก็พอสมควรแล้วนะ เหลือร้อยเดียวแล้วครับทุกคน โอ้โห แย่เลยนะแบบนี้ เหลือเก้าสิบแล้วครับ โอเคได้ A เฮ้ย A ต่ออีกครับ เปิดแล้วหนึ่งฟีเจอร์ทุกคน มา K อีกรอบนึง Q มาดิ ถุย เปิดแล้วครับสองฟีเจอร์ แล้วก็มีต่อด้วยนะครับ มาแบบนี้ ได้แกะครับทุกคนแล้วก็ K ต่ออีกครับ เปิด feature ที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนอีก feature เดียวนะเข้า free spin เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมสำเร็จเฉย เหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยนะครับ โคตร peak เลยทุกคน ใครๆก็ว่าไม่รอดนะ เห็นแบบนี้ คือเมื่อกี้เหลือไม่ถึงร้อยนะนั่นนี่นะ เหลือเก้าสิบหกนะครับทุกคน อ่ะ ไปดูกันเลยนะ ว่าห้า free spin นี้จะได้ถอนหรือเปล่านะครับทุกคน โอ้โห เสกสามตัว ไม่ได้ถอนก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ แบบนี้มาดิ เป็ดไปก่อนครับ สามร้อยสี่สิบกว่า แล้วก็จัดไปอีกร้อยหกสิบครับ มารอดเฉยเลยหรือเปล่าเนี่ย mega win ไปเลยครับทุกคน ห้าร้อยครับ แล้วก็ โอ้โห มาบล็อกใหญ่นี้ผมเองไม่ค่อยชอบนะ ผมชอบบล็อกเล็กๆแบบนี้มากกว่านะครับ สามร้อยแปดสิบสี่ครับดอกนี้ แล้วก็ยังไงไม่มีต่อนะ super win ไปดิ หนึ่งพันแล้วครับทุกคน ได้กำไรแล้วด้วยนะตอนนี้ ยังเหลืออีกหนึ่งรอบด้วย แล้วก็รอบนี้ ผมว่าได้ถอนนะครับทุกคนมาแบบนี้อีกสามร้อยยี่ครับ พอเลยครับแบบนี้ ได้แกะต่ออีก อีกร้อยสี่สิบสี่ มาดิ ต้องอย่างนี้ดิ ไหลไปครับ ไหลไปดิ อ่ะ วัวมาช่องสองที ตรวบก็ให้ ไม่มา ถ้ามานะโคตรสุดเลยครับทุกคน พันห้าแล้วนะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นเป็ดนะ สวยอีกสองร้อยแปดสิบแปด มาดิ พันแปดแล้วครับ K ต่อครับ A ต้องมาแล้วจังหวะนี้ A ช่องแรก ไม่มาจบแล้วนะ โอ้โห ทุกคน สองพันนะครับเนี่ย ตอนแรกเหลือไม่ถึงร้อยกลับมาถอน สองพัน เฉย สุดๆอะทุกคน เดี๋ยวเราเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่นเสร็จด้านหลังออกไปนะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับทุกคน ถ้าไม่เพิ่มเราจะถอนที่ สองพัน แล้วกันนะครับ เลขกลมๆนะ กำไรไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ โอ้โห ยังสุด หมูเห็ดเป็ดไก่ <laughs> เป็นเกมที่แบบว่าเรียกแบบง่ายๆนะครับทุกคน แต่จริงๆแล้วก็เขามีชื่อเป็นภาษาอังกฤษอะไร Welcome to Russia อะไรสักอย่างครับ ผมเองไม่เก่งอังกฤษเลยนะครับ ใครเก่งอังกฤษก็มาตอบแทนหน่อยแล้วกันนะว่าเกมมันอ่านว่าอะไรนะครับ <laughs> แต่เอาเป็นว่ายังไงผมรอดแล้วนะทุกคน มากับดวงครับ มีต่อหรือเปล่า จะเปิดอีกรอบหรือเปล่าครับ ขึ้นเป็น bet สิบห้าวัดไปแล้วนะตอนนี้ ไม่สนแล้วครับทุกคน โอเค ไม่รอดนะครับ bet เวล bet เก้ามีอยู่นะ ตรวจก็ให้รอบสุดท้ายและท้ายสุดแล้วครับทุกคนพอเท่านี้เลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะลงไปมากกว่านี้นะครับ ดีกว่านะครับ เป็นนั่งเสียดายทีหลังไม่เหลืออะไรเลยนะทุกคน ก็กำไรเป็นพันอยู่นะครับเนี่ย เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็บายครับผม